โอ้ มีขบวน 208 เข้ามานะครับ อัลสตอมหมายเลข 4221 เป็น <laughs> ขบวนที่ 208 นะครับ ต้นทางจากนครสวรรค์ปลายทางเข้ากรุงเทพ แล้วก็มาสวนกับขบวนรถธรรมดาที่ 261 กรุงเทพหัวหินนะครับ โอ้โห เอาละครับขณะนี้ขบวนที่ 261 ก็ได้ออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ ต้นทางจากกรุงเทพปลายทางไปหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ออกไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับ เดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับสำหรับขบวน 261